ทะเลหมอกค่ะ เช้านี้ สิบสอง องศา เย็นสบาย ไม่เยอะเหมือนคำโฆษณา แต่ก็โอเคอยู่ มองไปข้างล่าง เย็น ที่นี่
ดอยพุ่ยโคครับ
อำเภออะไรคะ
อำเภอสบเมย
แม่ฮ่องสอน ไม่ไกล ทางขึ้นก็ไม่ลำบากมาก แต่ก็ปวดขาดีเหมือนกันนะคะ เพื่อนร่วมทริปของเราค่ะ เก็บภาพ
เสียง
น้องต้นค่ะ กำลังจะเก็บภาพนะคะ อืม
แล้วน้องมะปรางนะครับ ไม่ไปยืนเก็บภาพตรงนั้นบ้างนะครับ
ฟางก็กำลังเอา
อ่ะเฟซบุ๊ก
รูปอัพเฟซบุ๊กไปฝากเพื่อนๆก่อนนะคะ
ไหนครับ ดูดูเฟซบุ๊กมะปรางหน่อยครับ
ถ่ายได้ไม่กี่รูปหรอกค่ะ
อืม
ทะเลหมอก ระวังลื่น
ช่วงนี้เมฆเยอะนะครับ พอเมฆเยอะจะทำให้หมอกน้อยนะครับ เอ้ยกาปิดน้อย กาปิดน้อย
ปิดแล้วค่ะ เย็นดีค่ะ หนาว ว่างๆก็มาเที่ยวด้วยกันนะคะ